ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิอยู่ในช่วง เชี่ยอะไรก็ช่าง กับ map นี้นะครับผมนะก็วันนี้ผมมาเล่นใน map ของน้องผมอันนี้ไม่ใช่ซีรีส์ใหม่นะเอออย่าเข้าใจผิดเข้าใจ อืม มาเดี๋ยวเราจะมาสร้างเตียง สร้างเตียงปุ๊บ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 ไปไปด้วยโจโจ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อยู่ไหนพี่
ปั๊บมาได้แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ กูอยู่แถวๆว่าไอ้ทรายแบบว่า
ได้เลย
ทรายแดงเออ
เออ โอเคเดี๋ยวพาไป
ไปไปฆ่าแก่กัน
ได้เลย
ปั๊บ โดน เมื่อกี้กูโดนจังกูโดนจังกูโดนจัง โดนจังจ้ะ
ทรายแดงไอ้ทรายแดงใช่ปะ
อ่ะใช่เดี๋ยวพี่ไปที่หมู่บ้าน
ใช่
ที่หมู่บ้านเบอร์ที่เบอร์ว่าเออ
ใช่
nice
มีของที่อยู่ใน
เราจะแกล้งเบอร์กัน
ไก่ชมไป นายอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ พี่ไม่รู้ว่ะว่าเราจะอยู่ไหน คือที่เรารู้อยู่ทรายแดงกำลังปีนภูเขานั่นไหน
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ไหนวะ
หันมานี่ เนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยนั่น <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่นู่นเลยสัตว์
ไอ้สกินเกม
เฮ้ย คือแม่คือ skin เราไม่โหลดว่ะ
ใช่สกินเราไม่ดี สกินเราไม่มีอะ มีแค่โปเกมอนก็แค่นี้
อืม
นี่โอ้
อ่าสู้กันเออไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้สัตว์แม่งวิ่งขวาดิเหี้ยไอ้เหี้ย no อย่าอย่าอย่าไอ้เหี้ยอย่าไอ้สัตว์อย่า
เยี่ยมเยี่ยม
อย่าเหี้ยอย่าอย่า
มาดิ มาดิ
ไม่ เออ
ผมจะไม่ฆ่าพี่ ผมจะฆ่าไก่
โอ้
ตู้
เออ เราต้องสร้างของคนนี้อ่ะ ไอ้สัตว์
ได้
ไอ้เหี้ยแม่งต่อยกู
ได้นะได้นะกูมีประตู Ender Dragon ได้แล้วได้นะได้นะได้นะ
เออใช่ไอ้เซเบอร์มีประตู Ender แล้วก็แล้วครับทุกคน
ไอ้เหี้ย
คือมันไปเจอเว้ยมันเกิดแล้วแม่งก็เจอไอ้เหี้ย คือแม่งโคตรโกงอ่ะ กูแม่งโคตรอิจฉาไอ้กูตายเลยเนี่ยไอ้เธอไอ้เหี้ย
ผมก็ตายในอันนั้นได้ที่ผมถือ diamond อยู่
โอ้โหเหี้ย
แล้วก็ปีน
คือโชคดีกูไม่มี diamond นั่นน่ะคือถ้ากูมี diamond กูเลิกเล่นไหนเหี้ย
ใช่ แล้วเปลี่ยนวะ
แต่พี่แต่เราจะไม่จบซีรีส์นี้ง่ายๆครับคนนะ
ใช่ไหม
มา
กูต้องการเลยนะ เออจริงด้วยวะต้องการอาวุธจะฆ่าดิ
ดูดูดูโอ้โหเหี้ยชิบหายอะ
อืม ของหินใช่ไหมมึงเห็นไหม
โอ้โหเหี้ยแม่งจะเล่นของหินกูเลยอ่ะ
มึงเห็นหิน แต่กูยังไม่
ดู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  ดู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  ดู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  เราจะใช้เพลงดีมในการนี้ เอ้ยเหี้ยเราเล่น speedrun กันวะเนี่ยเหี้ย
ส่วนใส่
ไอสัตว์เล่น speedrun แน่เลยเหี้ยเล่นเล่นเหมือนดีไอสัตว์ อืม กูจะหายใจแรงทำไมวะ โอเคโอเค โอเคมานี่ขอบคุณ ของเราก็มานี่นะ มาสู้กัน
ได้
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูฟาร์มของให้เสร็จก่อนเหี้ยไอ้สัตว์
ไม่แน่ดีกว่าไอ้เหี้ย
นะ
ไม่แน่ มา
กูแน่ดิ มึงแพ้กูแน่ไอ้เบอร์มึงได้ตายอย่างเขียด เออกูได้ตาย
ไม่ตายไอ้เหี้ย
กูได้ตายอย่างเขียดได้เลย
เฮ้อ คาบิ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
คือ
โอเคมืดแล้วมึง
พับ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 
ขอให้มึงโดนซอมบี้
อาหาร
แดกตาย แล้วต้องศึกกัน
ตื่นตื่น
เออไม่สงบศึก
ตื่นตื่นตื่น
โปเต
yes
โปเตโต้ไม่ให้อาหารน้อยไปหน่อย ให้แต่อาหารคนน้อย นะ กูเห็นมึงอยู่ใกล้
โอ้ยกูเสียวซอมบี้ไว้แก
กูเห็นมึงอยู่ใกล้ๆ
ไอ้เบิร์นกลัว
อ่ะไม่ไม่ใช่กูเห็นมึง มึงอยากมาทำอะไรกับหมากูที่กูขังมันเอาไว้
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเบอร์
ไม่ต้อง
เหี้ยอยากจะฆ่าจริงๆเลยไอ้สัตว์ อืม
มึงตายแน่ วัวเข้าไปอะไรตรงนั้นอะ เหี้ยใกล้มืดแล้ว ใกล้มืดแล้วมึงตายแน่ใกล้มืดแล้วมึงตายแน่
โอ้ยเหี้ยใช้สเต็ป กูไม่ตายหรอกมึงเชื่อกู กูอะเทพขั้นกูอะเทพขั้นหล่อที่
ฮัลโหลที่
เฮ้ยต้นมีรอยต้นไม้โดนถูกตัด ไอ้เบอร์อยู่แถวนี้แน่เลย
เอเออะโยอะอีอะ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 กูปุกกิมอนเว้ยเรียนสยบฟันแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ย Enderman ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เกินไอ้เหี้ยมี Enderman ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเบอร์อยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูใต้น้ำแซวอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเบอร์อยู่ไหน
ก็อยู่แถวแถววันนั้นไง
แถวไหน
แถวหมู่บ้านล้าง
หมู่บ้านร้างเหรอ
ไอ้แค่แกะบางกู โอเค เพื่อนกูว่าเรานอนก่อนเถอะ
อืม
นอนก่อน
โอ้จริง
ไม่มืดไม่มืด แต่กูมีทอส ขอจงสว่าง เอ๊ะอยู่
นอน yes เฮ้ยว่านอนดิ
อยู่ตรงไหน มึงอยู่ตรงไหน
เอานอนนอนก่อนนอนก่อน
ได้มันจะนอน
เข้านอนก่อน
ได้ไปไปนอนที่ไหนวะ
เออกูนอนอยู่
มึงนอนที่ไหนวะ
กูไม่พูด
โอเคกูหวังว่ามึงจะน่าจะนอนที่หมู่บ้าน
โอเคมึงนอนแล้วมา
มึงนอนที่หมู่บ้าน
กูไม่นอนที่หมู่บ้าน <laughs> หากูไม่เจอหรอก
ตึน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 
เราเป็น dream ครับทุกคนเป็น dream อะไรสปีหน้าโง่ปรับ มึงก็จะตายอยู่แล้วมึงก็ยังมา โอ้ไอ้เหี้ยสมีหน้าโง่ เออออกไปเลย
มึงฆ่าซอมบี้น้ำใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไอ้เบอร์ตีกูอ่ะ
อะไร
โอ้
มองไม่เห็นพี่บิดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอของดิปับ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 
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ซอมบี้ ไอ้เหี้ยซอมบี้ใส่ชุดเกราะเพชรเต็มตัว
ไหนวะ
เฮ้ยชุดเกราะทองไอ้เหี้ย เต็มตัวเลยตัด เออโอ้ โอ้ โอ้
ไปลูกแม่เป็น ไปลูกแม่เป็นเพื่อนผมตลกอ่ะ
อืออืม
ยังยัง
อาหารแดกก่อน อือ แดก ไอ้เหี้ยหลอดเลือดไม่เพิ่มไอ้เหี้ยเค
ไอ้เท่มึงอยู่ไหน
โอ้โห เหี้ยเตียงเตียงเตียงกูลืม
เย็ดเท่เด็กเด็กเลยอ่ะ
อืม
ไอ้กูเก่ง
อืมตรงนู้นปะวะ
ไอ้แค่นี้แม่งไม่ซ่อนแอบเป็นนี่หว่า
<laughs> กูมันเทพแล้ว
มาเลยมันกำลังจะมาทำร้ายหมาที่กูปกป้องไว้อยู่
ไม่มึงไม่ได้ปกป้องมึงขังมัน
ได้
<laughs> ไอ้
เฮ้ยมึงรู้ได้ไง มึงมาแถวบ้านกูใช่ไหม
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ก็มึงบอกกูหยกหยกไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงบอกกูหยกหยกไอ้สัตว์
นะ อยู่ไหนอยู่ไหน
กูไม่รู้
ใต้เหมืองไง
ปรับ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 
พี่อยู่แถวๆไหนอะจริงๆ
อ่าให้ให้ให้มาดูให้มาดูอ่าอ่าเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
อยู่แถวนี้เลย
ดึงแดงสายแดง
แดนซ้ายแดง
สายแดง
มาเลย
เออ
เหมือนเหมือนกูกลัวมึงอะมาดิมาดิครับมาดิ
เออมึงกลัวกูใช่ไหม
เหมือนกูกลัวมึงอะไอ้เหี้ย
ได้มึงกลัวกู
มันเจอกูบอกว่าเหี้ย เราต้องรีบทำของ
ทันตะวัน
อึ๊บ
เราจะต้องรีบไปหาทันตะวัน
มามา
ไอ้เหี้ยมึงหาเด็ก
ฮ่า
นั่นไง
อะไรไหน
กูเจอมึง
อ่ากูเจอแล้ว ตื้อดื้อดื้อ
อย่ารู้ เป็นเหี้ยเลย
กูคือดีมอะกูคือดีมอะเออ
ไม่จริงกูมาดิ
อืมเออแกโดนแกเจอดีแน่ นี่คือวันตายของแกนี่คืออนาคตของแกซื้อกล้องคุงอ่ามึงตายมึงตาย
อ้าวกิ๊บอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย creeper กูบอกแล้วเทพกูไม่ได้หรอก
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
กูคือดีม
รอแป๊บนึง
กูคือเจ้ากูคือดีมเออ
เดี๋ยวรอ มึงรอแป๊บนึงนะ
เออกูรอมึงแน่
มีท่าตีเหล็กปะเนี่ยกูมีตู้กูชาร์จสามอัน
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ย creeper
เห็นไหม
อู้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 โอ้ไอ้เหี้ยโดนนิดนึง
กูตาย
เป็นไงดาบไม้ดาบไม้ชนะดาบดาบหินเออดาบหินเออ เหี้ย ก็มีดาบไม้แล้วไงอ่ะก็เหมือนกูกลัว
ใช่มันกลัวกู
เหมือนกูกลัวมึงอ่ะเออ ก็นะ
มาเฮ้ย โอ้โห
ล้างแค้น
โอ้ย
ตายเหรอ
ไม่ตาย
แป๊บนึงเดี๋ยวเรา
กูล้อเล่นกูล้อเล่น
เราต้องเอาของหินมาก่อนครับคุณ
มึงเอาของกูเหรอ
ไม่ใช่
มึงกล้าเอาของกูเหรอ
กูไม่ได้เอาของมึงไอ้เหี้ย กูมาฟาร์มหอหินเอ้ยไม่ใช่หอ
อี
กูมาฟาร์มหินไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยมึงอะ เมื่อกี้เกือบจะพูดคำว่าหอครับผมบอกว่าจะฟาร์มหินเออไอ้เบอร์ก็คิดลึกเออไอ้เหี้ย
เข้าใจไหมศาสนา แบบกระตุกจิตจิตอะไรสักใจอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นมันอาจารย์แดงไอ้เหี้ย
นั่นแหละอาจารย์แดงเพื่อกระตุกกระตุกจิตกระตุกเพื่อกระตุกใจ
ไอ้เหี้ยพูดไปไหมเนี่ย ของหินมา ดาบพร้อมดาบหินเนี่ย
ดูส้ม
ดาบหินเนี่ย
มึงขโมยของกูแน่นอน
ไม่ได้ขโมยพูดจริงๆ
เดี๋ยวกูต้องไปล่าปลา ก็ เอาสัตว์ สัตว์หมากูไปตีมัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจัดการพวกกงพวกแกะก่อน เห็นแล้วมันเกะกว่า มา
มันไม่แหลก
แดกอาหารไม่ไม่คือ พี่จะฟาร์มอาหารอะ
กูผมเห็นนายเฮ้ย
ฮะ
skeleton กู
อย่างนั้นเหรอมึงเห็นกูหรือ
ไม่เราเล่นกูไม่เห็นเลย
เอาแล้วมึงไม่เก็บของอ่ะ
ผมมาฆ่า skeleton
เราจะมาดักตรงนี้ เอาเบอร์มาแล้วดิ
ผมกำลังฆ่า skeleton อยู่
เอามาเร็วดิ
ผมจะมาเก็บของได้ไงมึงก็รอฆ่ากูเนี่ย นี่ก็รอฆ่าอยู่ดิผมกำลังจะฟัน skeleton เก็บ ได้แล้ว
โอ้
ไอ้ศูนย์จัดการมัน
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียแดดได้ไม่แดงได้ไม่แดงอยู่ได้ไม่แดง ได้ไม่แดงอยู่
ทำไมกูตายอีกแล้ว ก็มึง ไม่ให้กูฟาร์มเหี้ยอะไรเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยอย่าพึ่งไอ้เหี้ยอย่าพึ่งไอ้เหี้ยอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วอย่าไม่เอา ไม่เอากูไม่เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้สัตว์อืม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 ดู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 
มึงว่ามึงว่าใคร
กูคือดรีม
ใครมาเลย
ปาก
เฮ้อ
ฮ่าฮ่า
ไหนพวกนายเป็นใคร
ไม่คิดว่ามึงเป็นใครอ่ะไอ้เหี้ย ปลา ไอ้เวอร์หัวร้อนไอ้เหี้ยไอ้เวอร์หัวร้อนไอ้ชิบหายละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
บอกว่ามึงไม่เป็นไรบอกว่ากู รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
โอเค โอเคเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
รอนานด้วยซ้ำเพราะกูจะไปฟาร์มเหล็กขึ้นเหมือนเคย
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงเอาเหล็กเลยเหรอ
เหล็กดิ
โอ้ไอ้เหี้ยสู้กูก็ไม่ได้
มึงกล้าป่ะ
ไม่ได้กล้า
ถ้ากูกดมึงตาย ไม่เหมือนในแบบนั้นอะที่มึงตายตลอดอะเลย ตายยับตายย้อย เชี่ย
กูคือดีมขนมปังมาเป็นล้าน ขนมปังต้องเป็นล้านครับคนนะสเต็ปเออซ่ากูว่าฆ่ามันนะ
เอาจริงเหรอไหนมึงบอกว่ามึงจะช่วยกูไม่เป็นไรกูจะฆ่ามึง
ขี้เกียจช่วย
มึงตายซะ
คน
จงจง
คนคน อืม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 
อย่าเพิ่งมาฆ่าผมนะ ถ้าฆ่าผมผมจะเกลียด
เอาเฮีย
จะเต้น
เนี่ยของมึงก็มีอยู่เนี่ยอยู่ตรงงูไหนอ่ะมึงไม่เก็บอ่ะ
ผมไม่เอาของเก่า
โอ้ยเฮียของเก่าก็ไม่เอาของใหม่ก็จะเอา
มาเลย
แล้วจากนั้นพอมึงตายปุ๊บมึงก็ไม่เอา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 
กลัวมึงบ้า
อยากกินลูกตะกั่ววะเฮีย
เฮ้ยเอาจริงเหรอกูลงวัดดาบเทพอยู่แล้วเว้ย
ฮะมึงลงมดดาบเทพอยู่เหรอ
เออ
เฮ้ยไอ้เฮียจริงอ่ะ
จริง
อันนึงถ้าเป็นดาบเทพ ดาบเทพเนี่ยสร้างอะไรได้บ้าง
ดาบเทพเหรอ
คือสร้างได้ทุกอย่างที่อยู่ใช่ไหม
หน้าปกมันเขียนมีดาบเนเธอร์อะ
ดาบ Nether โอ้โหเหี้ยดาบ Nether ยังไงมันก็มีอยู่แล้วปะวะ
ไม่ดาบ Ender Dragon อะ
โอ้โหเหี้ยเท่ ถ้ากูไม่ถังน้ำนะเหี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งโคตรหลอน
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เสียงรังคูวังควงคูควง
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้ดีกูอะ
คูจะตาย กูว่านะ
อืมพวกกงพวกกล่องเนี่ย มีปะวะ
อยากเป็นจริงไหม
อืมไอ้เหี้ยคือไอ้เบอร์แม่งฟาร์มไปหมดแล้วอะ
ตามเลย
ไอ้เบอร์แม่งฟาร์มของไปหมดแล้วครับคน
เรียนไอ้เหี้ยแล้วมะ
หืม
ลามามาทำอะไรตรงนั้นวะ
ฮะนี่มันต้องมี
ลามาทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
ที่รับเว้ย ถ้าโดนขุดอย่างงี้ต้องมีที่รับ
มาเลยเพื่อน
โอ้โอ้ไอ้เหี้ย
มาที่
โอเค
ออกบ้าน ไม่แตก
กระบาลเมื่อไหร่จะแตกไอ้เหี้ย ไปในเธอกันไปในเธอ
อะ หนึ่งสอง สอง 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 โอเคไปทำเด็ก ทำไมหัวเราะอะไร
อะไรเปล่า
ไอ้ลิงบาบูน
ไม่นี่อะไรไอ้สัตว์ไอ้นั้นมันไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูบอกให้
มานี่เถอะมานี่เถอะมานี่เถอะ
ไป Nether
ไอ้เหี้ยได้ยินกูไอ้สัตว์
มันจะไป Nether ได้ไง
ทุกคนเห็นเห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหม
มึงมี Ender Eye เหรอ
ทุกคนเห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหม อืมไม่รู้เว้ยว่า ทำไงดี ปึ๊บปะ
แต่กูนึกว่าลามา
กล่อง ไอ้เหี้ยไม่มีของไอ้เปรตดิ
ฮ่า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 ผมเก็บไปหมดแล้ว
<laughs> มึงกล้าเก็บวะ
ใช่เก็บไปแล้ว
แล้วมึงขึ้นไปยังไงอ่ะ
อ่ะ
ก็
ก็ตามบล็อกไป
อ๋อนี่ไง มีกล่องลับมีกล่องลับ โอ้ยไอ้เหี้ยเบอร์ก็เห็นอีกไอ้ตรงนี้ เออไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยเหมือนจะมืดแล้วว่ะ
แต่
สงบสึกเพื่อนอน
ผมไม่เห็นอะไรเลย
นอนไหมนอนนะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยฟัง
ตรงนี้มีของอยู่ตรงนี้มีของอยู่ ของดีมั้งไอ้เหี้ยกูไม่รู้ แต่ตามจริงพี่เคยสร้างอยู่
ไม่ใช่หรอ
โอเคเบอร์นอนกัน
แป๊บนึงกูทำให้เจอ เราตัวเราจริงได้
นี่ เขาบอกเลยว่าใยแมงมุมเป็นสิ่งสำคัญครับนะ ถ้าใครเล่นไมน์คราฟเนี่ยจะต้องรู้ว่าใยแมงมุมเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรู้ว่าเฮ้ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับผมเอาเบอร์นอนยัง
แป๊บนึงกำลังหาทางกลับ
เอานอนก่อนดิ
ผมอยู่ในเมืองอะ
ปิดปิดแม่ไง เดี๋ยวเวลานอน
อืมอยู่ในเมืองไง
นอน
เดี๋ยวต้องขึ้น
<coughs> เขาบอกเลยว่า รอบเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรหนุกเลยไอ้สัตว์สู้กันไอ้เหี้ย แม่งโคตรมันอะ
ได้กูเหล็กมาสองก้อนแล้ว
นอนยังเนี่ย
ยังขึ้นไปอยู่เนี่ยมันลึกไง มันลึกมากเลย
You have been what the weather
ถึงมันถึง bedrock กับพี่เบสที่ผมขุดมาถึง bedrock
ฮะ เหรอ พูดจริงไง
จริง มึงเปิดดูดิ
เฮ้ยเบอร์เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าดิ
มันลึกแกผมก็บอกอยู่ว่าถึง bedrock
<laughs>
ผมขึ้นมาแล้ว
มึงได้เหล็กมาเหรอ
เหล็กสองก้อน ก็เต็มอยู่ลาวาแล้วกูจะไปเก็บได้ไงถ้ามันเต็มอยู่
กูเลอแม่งไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วกูจะนอนโอเคนอน
อะไรแค่นอนมา
เราเรายังไม่เปิดศึกนะเว้ย
จูมาเตอร์
เรายังไม่เปิดเรายังไม่เปิดเพราะ
เดี๋ยวพี่ต้องไปฟาร์มไม้โอ้เชี่ยวแล้วกูจะปิดตรงนี้ทำไม
อูชิเออ อูชิเอา เออ เอสเปรสโซ่ขนมนุ่ม
มาเร็ว ปึ๊บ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 เราต้อง speedrun นะครับทุกคนตืดตืดตืด ตืดตืด โอ้น้องเฮ้ยพี่เจอน้องไว้เบอร์
สลาเมนเดอร์เหรอ
เออเจอน้องสบายไหมเฮ้ยสองตัวเลยนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหน
นี่นี่เนี่ยตรง
ไหน
ตรงประตู Nether ตรงประตู Ender Dragon อะ
เหรอ
ตรงตรงแม่น้ำเออพี่เจอน้อง อุ้ยน่ารักอะ
สีอะไรอ่ะ
เฮ้ยสีชมพูกับสีน้ำตาล
ผมอยากได้สีชมพู
นี่ไงเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่จับตาให้ นี่นี่นี่อุ้ยน้องน่ารักอะ
ไหนวะ
อุ้ยน้องเบลมากเลย เฮ้ยน้องเฮ้ยน้องกัดปลาด้วย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
เห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเห็นพี่ป่ะเห็นพี่ป่ะ
เห็นชื่อแล้ว
โอเคโอเคเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในอยู่อย่างเงี้ยนี่น้องอยู่ตรงเงี้ยน่ารักอ่ะ
ไหน
อุ้ยเชี่ยเอาเฮียแล้วน้องหายไปไหนอะ
นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมามาเอาถังน้ำมาพี่ตักเป็น
ผมไม่มี
อุ้ยเสียดายน้อง
ผมอยากได้ปลามาก
โอ้ยอยากได้น้องอ่ะน้องน่ารัก
น้องอยากได้มันได้ตอนนี้
อืม
โอ้ ผี
อุ้ย
ผี
อะไรวะ
ผี ผี มึงดูนั่นผี
อะไรวะ
ผี
อะไรวะ
ผี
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 อีเป็ดเหรอ
ไม่ผี ผีเงาอ่ะมาตรงผมดิผี อยากเห็นนั่นไหมเห็นไหม ตรงนั้นอ่ะ น่ะผี
เฮ้ย
ผมลองมอสไฟ เอ๊ะ
เฮ้ย มึงงดไปอ่ะ
ใช่ผมบอกแล้วไงผมลงมอส
หวัดดีไอ้ผีง่าโง่
ฆ่ามันดิมันอาจจะเป็นหมด
โอเคโอเค
ไฟครับหมดอันนั้นอะ
เฮ้ยเบอร์โหลดมาเหรอ
ใช่ผมโหลดมา อ่ะไม่ใช่หรอกไม่รู้อะไรทั้งนั้นฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิ
ไอ้สัตว์ถ้ากูตายนะเฮีย
มันต้องเป็นระเบิด
เฮ้ยมันตีไม่ได้
มันต้องใช้อะตอมเม มันใช้อะตอมเม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์โหลดเฮ้ยเบอร์ลง mod เวทมนต์มาเหรอ
ไม่ผมลงมอดอันนั้นอย่างเดียวได้
เฮ้ย เฮ้ยตีไม่ได้ว่ะ
ไอ้เป็ดไอ้เป็ด
เฮ้ยเนี่ยทุกคนตีไม่ได้ เฮ้ยเหี้ยผีโดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินไป
อะไร
เฮ้ยเราสามารถมองแบบว่า มอง มองทะลุน้ำได้เว้ย เนี่ยถ้าเรามาอยู่ตรงผีอ่ะเราสามารถแบบว่ามองแบบว่าสสว่างสว่างอยู่ตรงน้ำได้เว้ยเนี่ยผีมาอยู่ตรงเนี้ย
แล้วผี
เฮ้ยมึงจะหนีคุยทั้งหนาวะ ไอ้เหี้ยให้กูลองก่อนดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำเฮ้ย เกิน เฮียมองทะลุต้นไม้ได้
โอ้ยเหี้ยวางทะลุต้นไม้ได้
เฮ้ยเฮียเกิน
ต้องใช้หมัดต่อยมันดิ
เกินอุ้ย
เฮ้ยขอเฮ้ยขอโทษขอโทษต่อยผิดต่อยผิด
อืมเร่บ้า เฮ้ยเฮียเกินมองทะลุต้นไม้ได้
ไอ้เปรตไอ้เปรต
เกินทุกคนเกิน
ไอ้เปรต
เกิน
พี่ไอ้เปรต
ฮะฮะรู้ เฮ้ยเกิน
ไอ้จริงก็มาดิ
เกินว่ะ เกินไป เฮ้ยมึงกูต้องแสงกูต้องฆ่ามัน
แม่มาแล้ว
ฮะไปหนึ่งตอนนี้กี่นาทีโอเค
กูจะไปหาเรื่องเปรตเฮ้ยหลอกเล่นหลอกเล่นกูตายแน่เลย
เออมานี่เลย เจ้าบ้า
ไม้ผมหมดว่ะ
ฮะ
ไม้
อุ้ยน้องวาร์ปอุ้ยเขาวาร์ปได้ด้วย
ใครใครก็ต้องว่า
เนี่ยเนี่ยไอเวนเนี่ย
หมดเวลายัง
ยัง ครับ
แม่ซื้อขนมจีนมาให้ย่าทำแล้ว หนูจะได้กินขนมจีนแกงเขียวหวานแล้ว
ครับผมตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ครับ
โอ้ตัดไม้อย่างนี้ยัง
เฮ้ยเกิน ฮะยังยัง
เหลือกี่นาที
ก็ผมเลิกเที่ยงเที่ยงสิบเจ็ดนาทีก็เลยอีกเจ็ดนาที
กันเลย เพราะเราเล่นพร้อมกัน เด็กจะ
คือแบบว่า
เด็กเออ
เมื่อกี้แม่ผมนะครับผมนะก็ คือผมเล่นไปชั่วโมงอะนะ
เอา รถแกที่ฟังไม่ตัดเลย
นี่โอ้โหโคตรเยอะเขาบอก เอ้ยเชี่ยตัวครับกูอยู่นี่เอ้าไอ้เชี่ยเรากูจะเอาไปสับทำไม
เป็นผมต้องหาข้าวแล้ว
เฮ้ยทุกคนคือแบบว่าอ่ะ โอ้โห เบอร์พร้อมบูยังเราอะ
ยังไม่มีข้าวเลย
<laughs> ไม่มีข้าวแดกไอ้เหี้ย หน้าหน้าช่วยมึง โอเคป่ะ
ก็ยังไม่มีชุดเกราะ
ไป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  มาสู้กัน
ยังไม่มีชุดเกราะ
อ๋อ
เออใช่ไม่มี ขอชุดเกราะหน่อย
ชุดก่อนหรือ
ไม่เป็นไรผมแยกข้าวก่อนหาข้าว หาข้าว
เอ้าอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่
รู้รู้รู้
อ้าว
อะไร
ตีใจ
อะไร
พี่ตีผมสี่หัวใจ
ปลาไม่ได้ตีเนี่ยอยู่นี่อยู่เลย
ผมเห็น
ไม่ไม่ไม่พูดจริงพูดจริงเนี่ยกูอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยดูดิ
ไอ้ผีเป็ดลงไป
ถ้าเราฆ่าผีเปรตได้เราอาจจะ
ไอ Ender Eye ก็ได้เอ้ย Ender Pearl
Enderman Ender Pearl
เออก็ดีละมันฆ่ามัน
ไม่ไม่กูไม่ฆ่า
นี่ไง
กลัวเฮีย
เออกลัว มันจะก้มหน้าใส่ก้มหน้า
เฮ้ยทุกคนคือใยแมงมุมมันทำไงวะ
ก้มหน้าเออเห็นปะ
ใยแมงมุมมันทำยังไง บอกกูทีไอ้บ้าเอ้ย นี่ทำไงวะ
ก้มหน้าหน้าก่อน
ทำไมวะใยแมงมุมเนี่ย อ๋อ
ไปขุดแร่ต่อนะ
อ๋อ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 
ขุดแร่ต่อไม่เป็นไร น้อยๆเล็ก
นี่เราต้องสร้างเบ็ดตกปลามาหน่อย
ขออันดีอ่ะเอ้ยเป็นหนึ่ง เลี้ยงหมูก่อน
<coughs> นี่เบ็ดตกปลาเออใช้สเต็ปดีนะครับทุกคน
นี่ต้องรอมันอยู่นะรอมากเลย
เอ้ยไม่เอาดิ แล้วเข้าดิ
ต้องจะไปขุดแร่
โอ้ยเหี้ยแล้ว มึงยังไม่ขุดอีกเหรอวะ
ความจริงผมขุดเลย แต่มันไม่ค่อยมี กูไม่ชอบเสียงเอฟเฟกต์ตอนนี้กูมองไม่เห็นเลยปิดเสียง เบาเสียงหน่อยขอเบาเสียงหน่อย
เฮ้ยเจอผีแล้ว
เจอผีอ่ะ
อืมเจอผีแกเออ เฮ้ยผีมีประโยชน์เอ้ย
ผีมีประโยชน์
เอาเหี้ยกูคิดว่าเราสามารถเทรดกับมันได้เนี่ยเราสามารถมองทะลุต้นไม้ได้เลยเว้ย
ก็ดี
คือมันดีมันมันดีมันจะพูดดีวะ กูก็ไม่รู้อ่ะ ปุ๊บ นี่เป็นไงสเต็ปดีมเว้ยสเต็ปดีม ปับปับ ลงมา
ใช้ชีวิต ชั่วชั่ว
ฝับ ฟูบกระชากกระชากมา
เสียงอะไร โลกกำลังจะแตก
คืออย่างงี้เว้ยทุกคน
ใช่คืออย่างนี้ทุกคนโลกมันกำลังจะแตก
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูเห็นเหี้ยเลยผ่านกู
ฟุบ
กูแค่น่ากลัว
ฟับ
น่ากลัว แต่เป็นไงสภาพ
โอ้ย เชี่ย โอ้โหทุกคนคือแบบว่าวันนี้สนุกมาก
เออพี่
เรือเข้าริเวอร์มาสู้กัน
ขอหมวกทองเอนชาร์จใช่ไหม
ได้แต่ว่าริเวอร์ต้องสู้สู้นะ
ได้
มาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงหาขึ้นมาแล้วโอเค
แม่เว้ยมา
อยาก พี วี พี ใช่ไหม
ใช่กูอยาก พี วี พี มาก
มึงอยากตายใช่ไหม
เออกูอยากตายแย่จากตัวสักหมัดว่ะเหี้ยมาดิ
มาดิ
เนี่ยกูกูมากูเอากูเอามาให้กล่องเนี่ย
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปที่กล่องก่อน มา
ขโมยของอยู่
เอาไปเลย
ขโมยของอยู่เหรอ
เปล่า
แป๊บนึง เดี๋ยวต้องเช็คของสำคัญก่อนคือสมุดเอนชาร์สามอัน เอ๊ะทำไมหน้าพี่เหมือนงูกูวะ ไม่ไม่ได้พูดจริงพูดจริงนะพูดจริงพูดจริง อยู่ไกลๆเลย แล้วก็
โอ้ยเหี้ยของเหล็กอิดเคไอ้สัตว์
อะไร ไม่มีอะไร
ไม่เหี้ยกูเห็นไอ้สัตว์
ไม่มีอะไร ถึง
เห็นก็เหี้ยได้สัตว์มึงคิดว่าตากูบอดนะ
ใช่เออไม่กูโอเคมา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 มันอยู่ไหน
อืมอืม
เชี่ย
อืม
เออมาดู
ตุ๊ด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 
เจ้าฝูงหมูเขาเลี้ยงโคหวัง และมีน้ำแดงก็จะกินน้ำส้วม
มาดิมาดิไอ้เจ๊มึงมาดิ
มาดิ
เฮ้ยกูคิดว่ากูกลัวเหรอไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูกลัวเหรอกูไม่จุด
ผัดกะเพราอยู่ข้างนอกนะ
ครับผม
กับเกี๊ยว ทำไมมันฆ่ากูเร็วจังวะ ก็ไม่เห็นโหดอ่ะ
โอ้ยเกินมา
มีดาบเหล็กของกูเอง
วายวายวายแพ้กูวายวาย มึงไม่รู้ซะแล้วว่าซีบีคนที่เขาเท่ขนาดไหนอะ
ขอแลกก่อน
แม่ง
ขอแลกกับชาวบ้านก่อน
อุ้ยเชี่ยไก่โง่
ฮะ อู้ทรายทรายแปดก้อนเอาไหมทรายแปดก้อนแลก emerald อันหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
เออทรายแปดก้อน
ไหนดูดิ
เอาไปดิ ให้อยู่
อืม
ไก่น้อยไก่น้อย
อืม เน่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 
เอออะไรไม่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เหลี่ยมกูไอ้ว่า ไอ้เหี้ยเออเออตายตายตายมึงตายเออไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะตาย โอ้ยอย่าตามกูอยู่ไอ้สัตว์มึงตามกูอ่ะมึงตามกูอ่ะมึงกล้าตามกูอ่ะ
ทำไมมึงเอาตาเอาตา
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดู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 ไอ้เหี้ยมึงดูมึงดู
นะ
เอามาตากไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คือรถไม่ครึ่งหรอ
ทำไมเลือดมึงไม่ลดเลยวะดาบเหล็กเลยนะเว้ย
ก็ ไอ้เหี้ยก็กูใส่ชุดเกราะ
นอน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 กันนอนกันเถอะนอนกันเถอะนอนกัน
อิจฉากูอะสิ กูอิจฉามึงอิจฉากูกูชนะ เอาละครับทุกคนก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผม
อ้าวจบลงทำไมกูจะฆ่ามึง
ก็สิบเจ็ดนาที
มันจะ
โอเคโอเคมามามาสู้สู้สู้กันอีกรอบมามามาสู้กันอีกรอบมามา
เดี๋ยวมันก็ตายอยู่ดีอ่ะ
มามาเถอะมา
ไม่ตาย
มาเดี๋ยวกูต่อให้มึงเลยเดี๋ยวกูต่อให้มึงเลย
ของกูหาย
เอาไอ้เหี้ย <laughs> ไปตายตรงนู้นหน่อยดิเหี้ยแล้วก็แล้วก็
ของหาย
โอ้ หมดเวลาแล้วก็ยังจะสู้กูต่ออีกเออ
แม่ของหาย
ของหายอ่ะ
เป็นเพราะมึงคนเดียว
ไม่นะบัวทองกู <laughs> ก็เอาเป็นว่าเป็นเอกชัยนะครับ
หมา
ก็เป็น
ไอ้เหี้ยหมาหายมึงปล่อยหมากูเหรอ
กูไม่ได้ปล่อยไอ้เหี้ยมันมัน respawn หายก็มึงไม่ติดชื่อมันเองอะไอ้ควาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ